ผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีมีดมานำเสนออีกแล้ว ครับผมเป็นมีดยี่ห้อแลนนะครับแลน ตัวนี้จะเป็น จี บี เก้าศูนย์หนึ่ง นะฮะ เปิดเลยแล้วกัน ไม่ต้องอธิบายมาก ครับมา packaging ก็เหมือนเดิมครับ ตัวมีดนะครับ ตัวด้ามทำจากวัสดุ จี สิบ ฮะ วัสดุ จี สิบ ระบบล็อกเป็นระบบ liner lock ชั้นเดียวนะครับ ดูใบมีดกัน ครับ ครับผมใบมีดเป็นทรงใบทันโตะฮะ เหมือนซามูไร ความคมนี่คมมากครับ คมใช้ได้ฮะ ครับ นี่ระบบ liner lock ครับ ดูระบบล็อกกันนะฮะ กางใบมีดนะครับ ครับผมล็อกที่เฟรมครับ แข็งแรงแน่นหนาดีครับ มีดตัวนี้ ประแจขันเป็นประแจหัวทอกครับ แต่ว่าตัวปรับตั้งมีดนี่เป็นต้องใช้อุปกรณ์พิเศษฮะ อุปกรณ์ขันทั่วไปไม่มีขายนะฮะ หรือผมไม่แน่ใจว่าจะหาซื้อได้ไหม แต่คือตั้งแต่ได้มาก็ไม่เคยปรับครับผม ครับเรามาทดสอบความคมกันนะครับ ว่าจะคมขนาดไหนนะฮะ กับมีดตัวนี้ครับ ตัวแลนเก้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งนะฮะ โอ้โห ความคม ระดับเสียวเลยครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าปาดเข้าไปที่ ถ้าปาดเข้าที่เส้นเลือดใหญ่นะฮะ ไม่มีทางรอดนะครับ คมจริงๆ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ